อย่างที่ผมเรียนนะผู้ชมไปนะครับ ก็ต้องมาดูว่าสองคนนี้นั่งใกล้กันจะมีการยิ้มให้กันไหม หรืออะไรยังไงครับก็ก่อนแข่งมีวิวาทะกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่อย่างที่ผมเรียนเยอรมันมาสเตอร์นะครับที่ โฮเซนชนะโฮเซนบอกว่า รอนนี่ไม่ให้เกียรติเขาคือจริงๆแล้วเนี่ยใน ตอนที่เขาเริ่มหัดเล่นเนี่ยโฮเซนบอกว่ารอนนี่เป็นฮีโร่ของเขานะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเขาบอกว่า used to be ใช้คำนี้เลยนะครับ เพราะเขาบอกว่าคือถ้ารอนนี่จะแทงไม่ให้เกียรติแบบนี้เนี่ยรอนนี่สมควรเลิกเล่นดีกว่า นะครับนี่คือบทสัมภาษณ์นะฮะแล้วก็ยังมีสัมภาษณ์ต่อเนื่องว่าคือรอนนี่จะเก่งกันเฉพาะตอนหลับแล้วครับอืมอย่างนั้นเลยคือสัมภาษณ์ออกมาในค่อนข้างรุนแรงนะครับ อย่างก็พูดแต่ก็เป็นการสัมภาษณ์ไปแล้วก็ขำไปด้วยเพราะว่าเหมือนแบบคือคุยก็ คืออย่างว่าฮะ พอเขาไม่ได้รับเกียรติเขาคิดว่าการที่เขาแทงดีห้าศูนย์เนี่ยแต่รอนนี่ก็ออกไปสัมภาษณ์อีกทรงหนึ่งไม่ได้ให้เกียรติเขาเลยครับในการที่เขาแทง ชนะรอนนี่นะฮะอย่างที่ผมเรียนสกอร์ไปเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วก็กลายเป็นว่ามาเป็นวิวาทะที่จะต้องมาเจอกันในรอบนี้ทางสำนักข่าวที่นู่นทั้ง บี บี ซี นะครับที่ถ่ายทอดสด นี่ไงล่ะครับเราจะเจออะไรแล้ว นี่แหละครับ ก็คล้ายๆกันกับที่เยอรมันมาสเตอร์ที่รอนนี่เคยนี่ ทรงเดียวกันเลยครับ ยังไงท่านผู้ชม ก็ตีความหมายกันเอาครับ ไม่รู้ว่า มีการเอาคืนอะไรกันยังไงหรือเปล่าอย่างนี้แหละครับ เพราะวันนี้ ก่อนแข่งโฮเซนบอกว่าถ้าเขาแพ้สิบสามต่อศูนย์นะ ก็ไม่มีอะไรเพราะเขาบอกว่าเขา nothing to lose ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับแต่วันนี้ถ้าเขา ชนะเนี่ย มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเขาชนะก็ได้รับการยอมรับเนี่ยดูครับ ได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆนักสนุกเกอร์ด้วยกันอะไรเงี้ยในฝีมืออะไรหลายๆอย่างนะครับ หลังจากนี้นะครับห้ามกระพริบตาอะไรจริงๆ อืม
Three.
เขาบอกว่าเขาไม่ได้กลัวเลยนะครับและเขาก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นไม่ได้รู้สึก มีความกดดันในแมตช์เลยเขาบอกว่าไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะอย่างจอห์นไพลอตสัมภาษณ์เนี่ยจอห์นไพลอตยังบอกว่ารู้สึกเขาบอกเขาไม่ได้รู้สึกกลัวจอห์นบอกโอ้ก็ very good อะไรเงี้ยก็ก็ประมาณนั้น จริงๆบทสัมภาษณ์นี่รุนแรงกว่านี้ด้วยนะครับ <laughs> โอ้นี่ครับแชมป์โลกเจ็ดสมัยอย่างสตีเฟนเฮนดี้ บรรยายอยู่พร้อมกับจอห์นเวอร์โก้ สตีเฟนเฮนดี้เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างซีเรียสกับ เกมอยู่แล้ว เขาเคยเล่นกับลอนนี่โอซัลลิแวน แล้วนำลอนนี่ สี่ศูนย์ แล้วลอนนี่ก็จับมือยอมเลยในรายการ ยู เค Championship สตีเฟนเฮนดี้ก็งง ก็ก็มาให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแหละ เหมือนที่โฮเซน
Seventy.
ให้สัมภาษณ์เลยครับ คือบอกลอนนี่ไม่ให้เกียรตินะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ สตีเฟนเฮนดี้
Eighty.
พูดเนี่ย ก็พูดไปในทางที่ คือเขาพูดเลยว่า not clever หมายถึงว่าพูดถึงโฮเซนนะครับ เนี่ยในการที่แทงแบบนี้แหละฮะ เนี่ยแล้วนี่เนี่ยนี่ยังวิจารณ์อยู่นะครับ <laughs> สตีเฟนบอกว่าแทงดีมากๆกับติงจุนฮุยนะฮะ หมายถึงว่าพูดถึงโฮเซนนะครับ
Twenty-five.
แต่ว่าไม่น่าทำแบบนี้ คู่นี้ต้องเจอกันสามวันนะครับ <laughs> วันนี้
Thirty-two.
พรุ่งนี้เวลาเดียวกันสองทุ่มครึ่ง แล้วก็วันมะรืน เวลาสี่โมงเย็นแปดแปดเก้านะครับแปดเฟรมแปดเฟรมเก้าเฟรมนะครับ
Thirty-eight. Forty-six.
ชมพูลงเกินครึ่งร้อยนะครับ ดูว่าแดงคู่นั้นเล่นได้หรือเปล่านะครับหมดต้องมีเจ็ดสิบห้าครับ น้ำเงินลงน้ำห้าสิบแปด แล้วก็ต้องการอีกสองแดงนะครับ จริงๆบทสัมภาษณ์ของโฮเซนก่อนแข่งจะแตกต่างจากการแทงเปิดลูกเมื่อสักครู่นะ มีการเอาคืนอะไรกันยังไงหรือเปล่าอย่างเงี้ยแหละครับ เพราะวันนี้ ก่อนแข่งโฮเซนบอกว่าถ้าเขาแพ้สิบสามต่อศูนย์นะ ก็ไม่มีอะไรเพราะเขาบอกว่าเขา nothing to lose ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับ แล้วนำลอนนี่ สี่ศูนย์ แล้วลอนนี่ก็จับมือยอมเลยในรายการ ยู เค Championship